FC เขาไปเปลี่ยน FC วาล์วมาแล้วนะ นี่ยังไม่จบนะนี่เป็นตัวเดิมเขาไปเปลี่ยนมานะ สรุปใช้ไม่ได้ให้ยกมานะที่อู่ เดี๋ยวจัดการให้นะถ้ามีปัญหาเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด เครื่องหลวมเครื่องพังมาเลยเดี๋ยวจัดให้นะนี่อู่แง้เจริญการช่างนะ จบแน่นอนทุกเคส นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ มีอีกหนึ่งคันนะครับ หนึ่งคลิปหนึ่งงานกับ Nissan Navara เครื่อง D40 นะ คันนี้ FC แจ้งเครื่องยนต์ดับกลางอากาศทำการยกสไลด์มานะ มาถึงก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูไม่ติดนะคันนี้ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด เราต้องนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะไปดูกันว่า เครื่องสแกนจับเจออะไรนะใน Navara คันนี้นะครับมาดูด้านในกันนะครับกับ Navara D40 นะครับ เครื่องสแกนตรวจสอบเจออะไร U1000 สามารถสื่อสารวงจรได้เอ๊ะยังไงนะ U1000 นะครับ แต่ว่า มาดูบนหน้าปัดไฟรูปเครื่องไม่มีนะ นี่นะ ปกติจะมีรูปเครื่องยนต์นะไม่มีนะครับผม นี่มันเลยสตาร์ทไม่ติดนะแต่ถ้าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์สตาร์ทติดแน่นอนกับ Navara คันนี้นะ เดี๋ยวเราจะ ทำการเช็คตรวจสอบไปเรื่อยๆนะกับคันนี้ กับงานปัญหานะฮะ มีปัญหาแน่นอนกับคันนี้สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวจะเริ่มวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆนะกับคันนี้จะไปดูตรงจุดไหนบ้างนะครับ เบื้องต้นคันนี้เราก็จะเช็คฟิวส์ก่อนนะ จะมีตรงไหนมั่งนะ ฟิวส์ตรงกล่องด้านหน้าซ้ายมือตรงนี้นะตรวจสอบก่อนนะครับแล้วก็ มีแผงฟิวส์ตรงนี้อีกนะใน Nissan Navara นะจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ เช็คฟิวส์ก่อนเป็นปัญหาหรือไม่นะฮะ กับคันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ว่าจะเจออะไรนะครับ ไปต่อกับ Navara นะฮะ ปัญหาที่เจอนะครับ อันนี้ กล่อง ตรงนี้เราตรวจสอบตรวจเช็คหมดแล้วนะรีเลย์ แล้วก็ฟิวส์ ไม่เป็นปัญหานะฮะ นี่ ส่วนปัญหาที่เจอในคันนี้นะไปดูกันเลยชัดเจนนะครับ กล่อง PCM ตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูไม่โชว์บนหน้าปัดนะกล่องตัวนี้เป็นปัญหานะครับ นี่ กล่องตัวนี้เป็นปัญหานะฮะ ก็ เราสั่งกล่องใบนี้มาแล้วทำการ กดอีโมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ใส่ใบใหม่เข้าไปแล้วนะ PCM เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะกับปัญหาที่เจอในคันนี้นะครับ C อะไรนะ D40 นะครับ D40 D40 นะครับ โปรแกรม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ นะ เห็นไหมใส่ลูกเครื่องยนต์โชว์แล้วนะตอนนี้ถ้ามีโชว์ขึ้นมาติดแน่นอนนะครับ ปัญหาที่เจอเลยครับเปิดสวิตช์ออนไม่เจอเนี่ยเช็คฟิวส์ นะทุกจุดเช็ครีเลย์ทุกจุดนะครับที่มีเป็นปัญหา วัดแล้ว ไม่เสียไม่ขาดนะต่อไปผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ชุ่ม นะ ทึ่มเลยนะครับผมทึ่มเลยนะครับ กับ Nissan Navara นะ ปัญหาที่เจอนะ เป็นที่กล่อง PCM นะครับหรือว่ากล่องเครื่อง เสียนะฮะชัดเจนนะครับ นี่ นะแต่ของเดิมเขาไม่ติดไฟไม่โชว์นะ จบงานนะพร้อมส่งงานให้ FC นะครับผม วันนี้กับคันนี้จบงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวส่งมอบให้ FC เลยนะเพราะ ปัญหาที่ดับกลางอากาศเป็นที่กล่อง PCM เป็นปัญหานะครับ วันนี้ทำคลิปออกมาได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะในช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะอู่แง้เจริญการช่าง และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.